โนโรไวรัสกลายพันธุ์เร็ว นะสมมุติว่าเรา ได้รับเชื้อตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ยนะอีกไม่กี่ทีเราติดได้อีกแล้วนะเหตุผลเพราะตัวมันพัฒนาและกลายพันธุ์เปลี่ยนสายพันธุ์ไปได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นถ้าเราไปทำวัคซีนขึ้นมาตัวหนึ่งป้องกันสายพันธุ์นี้ได้อีกแป๊บเดียวก็โดนเปลี่ยนสายพันธุ์อีกใหม่อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น มันเปลี่ยนเร็วเหลือเกินนะครับ อันที่2ครับเลี้ยงไวรัสในห้องทดลองได้ยากนะเพราะอะไรเพราะมันไม่มี host นะเวลาที่เราจะเลี้ยงไวรัสอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมี host มีเจ้าของอย่างเช่นมีคนที่ติดเชื้ออยู่เนี่ยคนเนี่ยเป็น host แต่ปัญหาของโนโรไวรัสคือมันติดเฉพาะคนครับ มันไม่มีสัตว์ทดลองที่เราจะเอาไวรัสเนี่ยไปติดสัตว์ได้ เพราะฉะนั้น มันทำไม่ได้ครับเราไม่สามารถจะวิจัยในคนได้โดยเอาคนไปติดเชื้อไวรัสนะ เพราะว่ามันเป็นไวรัสที่ติดต่อเฉพาะในมนุษย์เท่านั้นนะในหนูในลิงก็ไม่ติดนะเพราะฉะนั้นไม่มีสัตว์ทดลองที่จะเอามาทำ